เอาเลยพี่น้องเด้อพี่น้องบองไปดูคุยทุกคน
เออพี่น้องพี่น้อง
กินตำหุง
เบิดประเทศเบิดประเทศ
โอ้หมดกระไร
这是前几日宫宴过后，曹哥哥送我的，和这玉书一起。
เออพอดีแบบ
愿再发，而美
มาแม่พี่บอย
于臀间。
กินได้แล้วกลัวตำรวจจับนะ
คักคักเรา
驸马都尉这一幅画，一幅字儿，官家看了都赞不绝口。
เนี่ยเง่าเลย
公主也爱画。
别夸了，
มามา
เห็นแล้วหิว
มาพี่น้องมามาเบิ่งหน่อยโอ้
พี่น้องเหรอทุก
<laughs> มันก็ยากแต่ชูเพิ่นว่า
อืม อืม
แซ่บหลาย แซ่บหลายแซ่บหลาย
มาตามเองนั่นนะ
เอามาพี่น้องมามามันมีฮอดยังบ่นี่
โอ้ยห่อน
ว่าบ่เป็น
ไหนอะช้อนอะ
เครือบักแข้ง
พี่บอยยังปิดกันเออ
มันยากเลยเส้นเนี่ย
แซ่บเด้อแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
แดมแล้ว
5 บาท
บ่แม่นว่าข่อยกินสลวดเด้อพี่น้องข่อยกินเป็นตาแซ่บ
รวบสวดเด้อ
เส้นมันยาวปานใดก็ยืนเอาเลยนะ
อืม อืม
โชคไอ้โชค
ไล่มันไปติ
มาพ่อมาบัดหามเลย
หำแหล่
นี่
โดนเตะ
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดได้เนี่ย แซ่บครับอะไรเลยพี่น้องเลย
อืม
จนเบิด ไม่ใครบริกินมือนี่เสียใจมากเลย แซ่บถึงเพชรอีกป้าตัว ว่าเขาห้องน้ำกันหรือเปล่า
ย่องเอาเถอะนาจังสิได้กินอีก คำบ่ย่องว่าแซ่บนี่บ่ได้กินอีกได้เถอะนา
นักซิมเลยเนี่ย
ซิมซื่อๆเนาะนี่เนาะ
ซิมซื่อมาจากสปป.ลาวเลยอะ
มะเขือ
บินตรงมาเลย
อันนี้ขาวเรียร้อยพี่กัน
เขาไม่ทำ
ขาวเหมือนหยวกกล้วย
แดดก็ไม่ได้ตาก
เอามันหักกล้วยอ่ะ
ไอ้เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งหอนเนาะ
ว่าแล้วว่าอ่ะคักคักคักสุดยอดสุดยอด
โอ้คือตัวแสบแท้เนาะ
อันนี้สงสัยสิล้างถาดมั่งพี่การ
ว้า ยอด มะเขือเทศกินเยอะผิวพรรณดี
อืม
มาเยอะ มะนาวกินเยอะอร่อย เปรี้ยว หมดแล้วไม่เหลือให้กูตักแล้วหมดแล้ว
คลิปนี้จบเพียงแต่ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าจึงพอกันใหม่คลิปนี้เขากล่าวคำว่าสบายดี